สวัสดีครับ ผมสจ Nawin พยัคฆ์มาก ผู้ติดตามงานให้ท่านเจ้าคุณพระสุธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทขณะนี้ท่านเจ้าคุณได้มาเยี่ยมชมในการเจาะบ่อน้ำบาดาลหมู่ที่ 8 บ้านเขาเกล็ดตำบลหนองมะโมงอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทอยู่นะครับนะน้ำออกนะดีมากเลยครับนะดูด้วยสายตาอยู่ที่ประมาณ 10 คิวขึ้นนะฮะนะ10 คิวขึ้นนะต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าคุณสุธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทและคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทนะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันจนประสบความสำเร็จในวันนี้ และก็ขอขอบคุณนะครับ เทศบาลหนองมะโมง โดยท่านนายกชูชีพสุภบุตร รวมถึงผู้บริหารนะครับของเทศบาลตำบลหนองมะโมง รวมถึงผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ประนอมอินสุภานะฮะที่ร่วมด้วยช่วยกันและผู้มีจิตศรัทธานะครับทำให้บ่อน้ำบาดาลอันนี้ประสบความสำเร็จครับ ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ